ที่บริเวณท่าข้าวกำนันทรง ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เปิดการฝึกการป้องกันและระงับอัคคีภัย บ่อขยะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ในรูปแบบการฝึกเต็มรูปแบบ มีการจำลองตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นผู้ปิดการฝึก พร้อมด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ ผู้แทนในอำเภอ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และทีมงานฝึกการป้องกันและระงับอัคคีภัยบ่อขยะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ สำหรับการฝึกในวันนี้เป็นการฝึกเต็มรูปแบบ โดยมีการเคลื่อนกำลังทรัพยากรต่างๆ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาฝึกในภาคสนาม โดยใช้พื้นที่ท่าข้าวกำนันทรง จำลองเป็นพื้นที่เพลิงไหม้จากบ่อขยะของเทศบาลนครนครสวรรค์ ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปฏิบัติงาน และซักซ้อมระบบการแจ้งเหตุ การติดต่อสื่อสาร การอำนวยการ การประสานการปฏิบัติ รวมถึงการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ และมีการบริหารจัดการบ่อขยะอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มีความชำนาญและเกิดความมั่นใจมากขึ้น เมื่อต้องเผชิญเหตุจริง รวมถึงประชาชนในพื้นที่เกิดความมั่นใจในทีมปฏิบัติงาน